เฮริแดนมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Avis Terribilis หรือที่มักจะรู้จักกันในชื่อ Brooding Mother เป็นหนึ่งใน Tyranid Bioform สายพันธุ์มีปีกขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ Imperium of Man ค้นพบมา และยังเป็นหนึ่งใน Tyranid Bioform ที่ถูกระบุว่าเป็น Bio-Titan ของฝ่าย Tyranid อีกด้วย มีเรื่องเล่าว่าเฮริแดนถูกค้นพบครั้งแรกบนดาวไทแรนในช่วงปีที่ 745 ของสหัสวรรษที่ 41 อันเป็นดาวดวงแรกที่ทาง Imperium of Man ได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่า Tyranid แต่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเฮริแดนยังไม่มีบทบาทมากนักในสงคราม First Tyranid War ทำให้เฮริแดนยังไม่ถูกเชื่อว่ามีตัวตนจริง และเป็นเพียงแค่คำบอกเล่าของพวกทหารที่รอดตายในสนามรบ แต่ก็ได้มีบันทึกที่กล่าวถึงเฮริแดนเป็นครั้งแรก ปรากฏบนดาวเบต้าเอเฟเรียนโฟในขณะที่ Inquisitor Locke กำลังตรวจดูการยกพลขึ้นบกของกองกำลัง Elysian Drop Troop ในตอนนั้นพวกเขาก็ได้พบกับเฮริแดน2ตัวทำให้เกิดการปะทะกันกับไทรานิดยักษ์ ซึ่งจากการปะทะในครั้งนั้นทำให้กองยาน Elysian Drop Troop เสียหายทั้งหมด และจากการปะทะครั้งนั้นก็ได้พิสูจน์ให้ Imperium of Man เห็นว่า ระบบป้องกันของเครื่องบินขับไล่ของ Imperium นั้นไม่เพียงพอที่จะต่อต้านการจู่โจมของเฮริแดนได้ ต่อมาก็ได้มีรายงานการค้นพบเฮริแดนอีกครั้ง เมื่อปีที่ 814 ของสหัสวรรษที่ 41 ในขณะที่กองกำลังเดฟวอตกำลังทำการรบกับพวกเทรานิดบนดาวเฮริซอร์ ในตอนนั้นพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยเฮริแดนและกากอยที่ได้เข้าโจมตีฝูงบินขนส่งกำลังพลของฝ่ายอิมพีเรียมจนเสียหายอย่างหนัก และถึงแม้จะสามารถเอาชนะกองกำลังของเทรานิดบนดาวเฮริซอร์ได้ แต่เหตุการณ์บนเฮริซอร์ก็ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ทราบกันดีทั่วระบบดาวเจริโคเซกเตอร์ถึงความเสียหายจากการรบที่เกิดขึ้น และว่ากันว่ากองกำลังที่รอดจากเหตุการณ์บนเฮริซอร์นั้นเหลือรอดกลับมาเพียงแค่ Space Marine น้อยกว่าครึ่ง chapter นอกจากนั้นล้วนถูกฆ่าตายหมด และส่วนมากล้วนถูกฆ่าตายโดยเฮริแดน ทางหน่วยงาน Magi Biologist ได้ศึกษาข้อมูลจากรายงานการค้นพบเจ้าเฮริแดนทำให้พอจะอนุมานได้ว่าเฮริแดนอาจจะมีขนาดร่างกายหลากหลายขนาด แต่ส่วนใหญ่จะมีขนาดตัวประมาณ 28 เมตร และปีกที่กว้างประมาณ 38.4 เมตร แต่บางตัวอาจจะตัวใหญ่ได้ถึง 30 เมตร และปีกอาจกว้างได้ถึง 40 เมตร ในขณะที่เฮริแดนที่มีขนาดเล็กกว่านั้นกลับไม่มีรายงานการพบเจอ เฮริแดนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีขาหรือเท้า และด้วยเหตุผลนี้จึงได้มีการสร้างทฤษฎีขึ้นมาว่า บางทีเมื่อเฮริแดนได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว มันจะไม่มีวันบินกลับมาลงบนพื้นอีกเลย โดยชีวิตทั้งชีวิตของพวกมันนั้นจะอาศัยอยู่บนท้องฟ้า และสำหรับนักชีววิทยาบางคนเชื่อว่าเฮริแดนสามารถใช้หน้าท้องในการเคลื่อนที่บนพื้นดินได้คล้ายกับงู แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้อยู่ดี แม้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนท้องฟ้าและใช้ปีกในการเคลื่อนที่ แต่เฮริแดนไม่อาจจะเทียบความเร็วกับเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายอิมพีเรียมที่ใช้ไอพ่นในการเคลื่อนที่ได้ แต่ด้วยลำตัวที่บอบบางและบิดเบี้ยวทำให้เกิดความคล่องตัวสูง ซึ่งทำให้เจ้าเฮริแดนสามารถทำการบินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ง่ายกว่าเครื่องบินไอพ่น และนั่นดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของมัน มีรายงานว่ามีนักบินของอิมพีเรียมคนหนึ่งได้ขับเครื่องบินขับไล่เข้าไปใกล้เจ้าตัวเฮริแดน และเขาตัดสินใจที่จะระเบิดพลีชีพไปพร้อมกับมัน แม้ว่าแรงระเบิดของเครื่องบินจะดูไม่รุนแรงเท่ากับแรงระเบิดของขีปนาวุธของกองทัพอิมพีเรียม แต่มันก็สามารถฆ่าเจ้าเฮริแดนร่วงลงไปกับพื้นได้ นอกจากชื่อเฮริแดนที่ทาง Imperium of Man ได้ตั้งให้กับเจ้าไทรานิดยักษ์ตนนี้แล้วนั้น ยังมีอีกชื่อที่มักจะใช้เรียกเจ้าเฮริแดน นั่นคือ Brooding Mother นั่นเป็นเพราะว่าร่างกายช่วงหน้าท้องของเฮริแดนนั้นป่องออกมาทำให้นักชีววิทยาบางคนเชื่อว่าที่บริเวณหน้าท้องมันป่องออกมา เพราะมีพวกลูกๆของพวกมันเกาะตามติดมาด้วย และเหล่าลูกๆของพวกมันคือกากอย Tyranid Bioform สายพันธุ์มีปีกขนาดเล็กมากกว่า 20 ตัว ซึ่งทำให้เจ้าเฮริแดนถูกพิจารณาว่านอกจากที่ทำหน้าที่ในการจู่โจมเครื่องบินรบของอิมพีเรียมแล้วนั้น มันยังทำหน้าที่เป็นเครื่องบินยักษ์ที่จะคอยปล่อยเครื่องบินลำเล็กๆออกมาด้วย นอกจากนั้นในขณะที่กากอยกำลังเกาะติดกับหน้าท้องของเฮริแดน พวกมันจะทำหน้าที่เป็นทั้งอาวุธและเกราะไปในเวลาเดียวกัน เมื่อเข้าใกล้เครื่องบินของอิมพีเรียม พวกกากอยบางตัวจะใช้กรงเล็บของมันจู่โจมไปที่เครื่องบิน หรือในเวลาที่เฮริแดนถูกโจมตีบริเวณหน้าท้อง พวกกากอยจะทำหน้าที่เป็นเกราะให้กับเฮริแดนด้วยเกราะไคตินบริเวณหลังของพวกมันทำให้นักชีววิทยาเชื่อว่ากากอยและเฮริแดนทำหน้าที่ประสานงานกัน และด้วยขนาดตัวที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้กลายเป็นที่มาของชื่อ Brooding Mother ทางหน่วยงาน Ordo Xenos สาขา Xenos Biologist ได้ทำการศึกษาข้อมูลของเฮริแดนจากบันทึกและรายงานการพบเจอเจ้าไทรานิดยักษ์ตนนี้ทำให้สรุปได้ว่า Tyranid Bio-Titan สายพันธุ์มีปีกเฮริแดนมีขนาดลำตัวประมาณ 28 เมตร ขนาดปีกประมาณ 38.4 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 11 ตัน และสามารถหนักได้มากถึง 64.2 ตัน เมื่อมีพวกกากอยเกาะติดไปด้วย มีความหนาของเกราะไคตินประมาณ 4-50 มิลลิเมตร มีเขี้ยวที่ยาวได้ถึง 6 เมตร มีความเร็วในการบินบนท้องฟ้าประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเร็วได้มากถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกค้นพบครั้งแรกบนดาวไทแรน และถูกจัดเป็นภัยคุกคามระดับสูงสุดต่อมวลมนุษย์ และนี่คือเรื่องราวของ Tyranid Bio-Titan สายพันธุ์มีปีกเฮริแดน ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame